หญ้าค่ะเพื่อนๆใครต้องการหญ้าเนาะหญ้าไปให้วัวให้ควายเนาะ วันที่ตกดินนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าหญ้าค่ะเพื่อนๆใครต้องการหญ้านะคะมาทางนี้เลยใครต้องการหญ้า ใครต้องการหญ้าไปให้วัวให้ควายนะคะ ก็สวยค่ะ บรรยากาศลมเย็นมากค่ะวันนี้ ลมเย็น ลมเย็นเย็น เห็นไหมคะ ได้ยินไหม กระดิ่ง ได้ยินแล้ว ค่ะ เอา ทำอะไรคะคุณลีโอ
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ปีจ้าเพื่อนๆปี ดูสิค่ะ งามมาก ยามเย็น เดินเล่นชายทุ่ง สวยงามค่ะ หมุนไปรอบๆเขาชื่อ อะไรนะชื่อประตูม ประตูมหรือดีโอ เห็นไหมคะ ได้ยินไหม กระดิ่ง ได้ยินแล้ว ค่ะ วันนี้ บรรยากาศยามเย็นเนาะ ที่ประทุมธานีค่ะ มาแล้วพระเอก นู่นรจนาอยู่นู่น เห็นไหมคะรจนา รจนาดูบรรยากาศท้องฟ้า สวยงามค่ะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะเพื่อนๆเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะเพื่อนอากาศเย็นมากร้อนมาทั้งวันค่ะเพิ่งจะมามีลมเย็นตอน ค่ำๆนี่แหละค่ะ ไผ่ค่ะไผ่ ไม่กล้าเดินไปหรอก หน้านี้อ่ะ กลัวเจอตันค่ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนอากาศเย็นมากร้อนมาทั้งวันค่ะเพิ่งจะมามีลมเย็นตอน ค่ำๆนี่แหละค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ หญ้าค่ะเพื่อนๆใครต้องการหญ้านะคะมาทางนี้เลยใครต้องการหญ้า ใครต้องการหญ้าไปให้วัวให้ควายนะคะ เห็นไหมคะ ได้ยินไหม <laughs> กระดิ่ง ได้ยินแล้ว ค่ะ วันนี้ บรรยากาศยามเย็นเนาะ ที่ปทุมธานีค่ะ มาแล้วพระเอก ท้องฟ้าสวยงามไหมคะวันนี้ ไม่ได้สวยงามแบบนี้ทุกวันหรอกนะเพื่อนๆ บางบรรยากาศท้องฟ้า สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หญ้าค่ะเพื่อนๆ ใครต้องการหญ้านะคะ มาทางนี้เลย ใครต้องการหญ้า ใครต้องการหญ้าไปให้วัวให้ควายนะคะ เขาชื่อ อะไรนะ ชื่อประตูม ประตูมหรือดีโอ วันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่วันนี้สวยงามค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นคล้ายๆรูปนก หญ้าค่ะเพื่อนๆ ใครต้องการหญ้าเนาะหญ้าไปให้วัวให้ควายเนาะ ดูรอบๆเลยหญ้า จ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆวันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่วันนี้สวยงามค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นคล้ายๆรูปนกหญ้าค่ะเพื่อนๆ ใครต้องการหญ้านะคะ มาทางนี้เลย ใครต้องการหญ้า ใครต้องการหญ้าไปให้วัวให้ควายนะคะ ต้นไผ่ค่ะไผ่ ไม่กล้าเดินไปหรอก หน้านี้อ่ะ กลัวเจอแต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ งามมากเลยค่ะ เกิดเองค่ะเพื่อนๆหญ้าน่ะเกิดเอง จ้ะ ลมเย็นๆค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ ยามเย็น เดินเล่นชายทุ่ง สวยงามค่ะ หมุนไปรอบๆเอา ทำอะไรคะคุณลีโอ
อีกตัวหนึ่ง
เป็นไผ่ค่ะไผ่ ไม่กล้าเดินไปหรอก หน้านี้อ่ะ กลัวเจอแต่ เอา ทำอะไรคะคุณลีโอ
อีกตัวหนึ่ง
จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พอเราออกมาเดินเนาะลูกน้องก็เดินตาม ค่ะ สวยไหมคะ ดูบรรยากาศท้องฟ้า สวยงามค่ะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะเพื่อนๆเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ พอเราออกมาเดินเนาะลูกน้องก็เดินตาม ค่ะ สวยไหมคะ เพื่อนอากาศเย็นมากร้อนมาทั้งวันค่ะเพิ่งจะมามีลมเย็นตอน ค่ำๆนี่แหละค่ะ จ้าเพื่อนๆ ปีจ้าเพื่อนๆปี ดูสิค่ะสวยงามมาก ปีจ้าเพื่อนๆปี ดูสิค่ะสวยงามมากมากเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็น บรรยากาศนะคะ ปีจ้าเพื่อนๆปี ดูสิค่ะสวยงามมาก ดูรอบๆเลยหญ้า ดูรอบๆเลยหญ้า ดูมากเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็น บรรยากาศนะคะ เป็นไผ่ค่ะไผ่ ไม่กล้าเดินไปหรอก หน้านี้อ่ะ กลัวเจอแต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ หญ้าค่ะเพื่อนๆใครต้องการหญ้าเนาะหญ้าไปให้วัวให้ควายเนาะ นะคะงามมากเลยค่ะ เกิดเองค่ะเพื่อนๆหญ้าน่ะเกิดเอง จ้ะ ลมเเย็นค่ะเพื่อนมากเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็น บรรยากาศนะคะ จ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆมากเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็น บรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะ ได้ยินไหม กระดิ่ง ได้ยินแล้ว ค่ะ หญ้าค่ะเพื่อนๆใครต้องการหญ้าเนาะหญ้าไปให้วัวให้ควายเนาะ นะคะงามมากเลยค่ะ